สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนา แปลงข้างถนนนะครับ แปลงข้างถนนนี้ก็จะเป็นนาแล้วนะครับ เอ่อเหตุผลที่ทำไมถึง เป็นนา คือผมจะพิจารณา อย่างนี้นะครับ เอ่ออันดับแรกเลย นะครับ สิ่งที่เราจะพิจารณาว่าจะทำข้าวโพดได้หรือจะทำข้าวหรือ หรือจะทำพืชอะไรนะครับ สิ่งที่ อันดับหนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่เราจะพิจารณานะครับไม่ใช่ ราคาหรือสายพันธุ์นะครับ สิ่งที่เราจะพิจารณานะครับสำหรับตัวผมนะ คือน้ำเข้าน้ำออก นะครับ สิ่งที่ จะทำได้ไม่ได้นะครับทำข้าวโพดได้เนี่ยน้ำเข้าอยู่ตรงไหนน้ำออกอยู่ตรงไหน แปลงเนี้ยทำมา ทำมาเกือบสองปีแล้ว ก็ เวลาทำเนี่ยโอ้โหดีมากเลยพอจะออกฝักออกเงี้ยฝนมา น้ำมันออกยาก นะครับ น้ำมันออกยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอน้ำออกยากผมก็เลยตัดสินใจ ทำข้าวไปเลยนะครับคือน้ำเข้าไม่มีปัญหาครับน้ำเข้าไม่มีปัญหา น้ำออก มีปัญหาน้ำออกครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตัดสินใจทำนาไปเลย นะทำนาไปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละไม่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากมายที่แบบเออราคาอันนั้นมันถูกอันนี้มันแพงโน่นนี่ไม่ใช่ครับผมจะทำตาม เอ่อพื้นที่นะครับน้ำเข้าน้ำออกเป็นอย่างไร นะครับเวลาเจอปัญหาภัยพิบัติฝนอะไรมาเงี้ย มัน มันจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ นะ คือ ราคาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งแต่มัน มันไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับ เวลาทำผล พืชผลทางการเกษตรเนี่ย ผมก็จะมองเรื่องของผลผลิตมากกว่า ไร่ละกี่ตันต่อไร่ใช่ไหมไร่ละกี่ตันอ่ะ หนึ่งไร่ได้กี่ตันได้กี่กิโลนะครับผลผลิตเป็นอย่างไรบ้าง เอ่อหน้านี้ประสบปัญหาอะไรนะครับ ประสบปัญหาอะไรบ้างเออ ไม่ใช่ว่าจะมาดูแต่ราคาอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราทำตามผลผลิตตามเป้าอ่ะ ผมมองว่ามันก็อยู่ได้ครับชาวนาก็อยู่ได้ จะลดต้นทุนอย่างไรนะครับ เนี่ยผมก็มาดูมันติดน้ำแล้วก็มาดูเพี้ยดูอะไรดูหนอนดู หลอดหอมเนี่ยดูนี่มันมีหนอนบ้วนไหมม้วนใบไหมมีเชื้อรามีอะไรบ้างนะครับ ข้าวมันแตกกอดีไหมนะครับ กอหนึ่งมันมันมีกี่ต้นนะมันแตกกอดีหรือเปล่าเราใส่สูตรนี้ไประยะเวลาเท่านี้นะครับข้าวในกี่วัน มันแตกกอไหมอย่างไรนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มตั้งท้องแล้วอีกกี่วันนะครับ เนี่ย ข้าวนี่ฉีดยาสามรอบแล้วนะครับ แล้วก็ปุ๋ยสองรอบนะ น้ำก็เติมเรื่อยๆนะครับ แทบไม่มีแทบไม่มีไม่มีหญ้าเออไม่มีหญ้าสักต้นให้เห็นนะครับ ผมฉีดยาคุมค่าสองรอบ ฉีดยาคุมค่าสองรอบนะครับสิบวันสิบห้าวัน แล้วผมก็อัดน้ำนะครับผมจะไม่ฉีดยาคุมเลนไม่ฉีดยาคุมนะครับ ไม่ไม่ไม่ฉีดยาคุมแล้วแล้วเติมน้ำเลยไม่ ผมฉีดยาคุมค่าครับ นะเหมือนข้าวโพดอะ ฉีดพวกคาราลิสนะ ไม่ได้ฉีดยาอาร์ซินอย่างเงี้ย แต่ถ้าถ้าเป็นข้าวแล้วหญ้าหญ้ามีเยอะๆเนี่ย ก็ฉีดยาคุมเลนก็ได้ครับพอ พอหญ้าพอข้าวเกิดได้สักสิบวันก่อนสิบวันแล้วก็ฉีดยาคุมค่ารอบนึงครับเป็นชุดอะยาชุดแพงหน่อยแต่ว่าคุ้มครับ พอสัก ครึ่งเดือนนะครับใกล้จะครึ่งใกล้จะครึ่งเดือนใกล้จะดินใส่น้ำแล้ว เราก็ ซัดยาคุมค่าอีกรอบหนึ่งจบ จบกระบวนการครับ เนี่ยแล้วแล้วอย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่มีหญ้าแม้แต่ต้นเดียว ข้าวนี่หว่านไร่ละ สองถังครึ่งนะครับไร่ละสองถังครึ่ง เอ่อข้าวเบอร์นะครับห้าสี่ห้าหนึ่งครับ ห้าสี่ห้าหนึ่งเบอร์ห้าจัดมินเนี่ยเหมือนกันนะครับคล้ายๆเหมือนกันแล้ว นะครับ ปีหนึ่งก็ ซื้อข้าวปลูกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ปลูกสองรอบสามรอบสี่รอบ นะประมาณนี้นะครับ อันนี้ข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งครับแปดสิบห้าวันเก้าสิบวันเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละแล้วแต่เราบำรุงดีไม่ดีอากาศเป็นอย่างไรนะครับ หนาวก็ออกช้าร้อนก็แก่เร็วอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ข้าวก็จะประมาณนี้เลยครับดูแลอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะฉีดยาสัก อ่าอย่างน้อยข้าวก็ต้องฉีดหกรอบอะ ครับ ก่อนตั้งท้องนี่ก็ต้องมีสามรอบใช่ไหมล่ะตั้งท้องแล้วก็สี่ใช่ไหม แล้วก็ อ่าไม่ใช่ก่อนตั้งท้องต้องต้องมีสี่รอบนะครับแล้วก็ พอออกรวงมานะครับเข้าเกสรแห้งเสร็จก็ฉีดอีกรอบนึง แล้วก็ก่อนเหลืองก็ฉีดอีกรอบนึงจบ มันก็จะมีเรื่องของเพลี้ยนะครับเพลี้ยกระโดดเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟโอ้โหเพลี้ยสารพัดเพลี้ย ข้าวนะสารพัดสารเพ เชื้อโรคก็เชื้อรานะครับไวรัสโอ้ สารพัดเลยนะครับฉีหว่านบางเกิน หญ้าก็ขึ้นหว่านหนาเกินนะเชื้อราเชื้อโรคหนอนก็เอาไม่อยู่ นั่นไง เอาอย่างไรดีนะครับ เอายังไงดี มันก็ต้องทำให้ถูกจังหวะเนี่ยใครจะทำตอนนี้เสี่ยงเสี่ยงหนาวนะครับ ถ้าใครจะทำก็ทำเบอร์ห้าเบอร์ยี่สิบเบอร์ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ถ้าไปพวกหกหนึ่งไปพวกนู่นก็เสี่ยงหน่อยถ้าใครจะปลูกหกหนึ่งปลูก สี่สามปลูกอะไรอะ สี่หนึ่งแปดห้าอะไรพวกเนี้ย ก็ แนะนำว่าให้มันเลยวันที่สิบห้า พฤศจิกาไปก่อนนะครับมันจะไปออก มันจะไปออกตอนปีใหม่มันหนาว มันหนาวแล้วเราจะผิดหวังนะครับเราทำต้นดีดีเจอหนาวมาเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมรอบต่อไปเนี่ยนะครับจะปลูกอีกห้าไร่อ่าหกไร่นะครับ ก็จะทำหกหนึ่งละหนาวเนี่ยจะทำหกหนึ่งนะครับได้น้ำหนักนะ หกหนึ่งก็ ผม จะทำนู่นแหละครับยี่สิบพฤศจิกานะครับเดี๋ยวเกี่ยววันที่หนึ่งสองสามนี่แหละนะเกี่ยวประมาณนี้เกี่ยววันที่สามเกี่ยววันที่สี่เนี่ย เสร็จปุ๊บก็ เก็บพันไว้นะครับไว้สักสิบห้าวันแล้วเดี๋ยวก็เตรียมแปลงเตรียมอะไรก็หว่านใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเดือน ตุลานะครับเดือนตุลาปลูกข้าวโพดสองแปลงแล้วอะนะครับแปลงต้นสักปลูกวันที่นี่แหละประมาณสิ้นเดือนยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตุลา ส่วนแปลงข้างคลองก็ วันที่สิบ อืมวันที่สิบตุลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแปลงต้นสักต้องปลูกเดือนนี้ อ่ะ พอไม่ได้ปลูกเดือนนี้นะครับจังหวะมันได้เนาะก็ปลูกไปก่อนไม่ใช่จะรอวัน ก็ พอแปลงสักปลูกไปแล้วข้าวโพดอะไรปลูกไปแล้วก็ เดือนของเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นเอาไว้เอามีข้าวแล้วกันนะครับเผื่อมีเงินหมุนทุกเดือนทุกเดือน ก็มีข้าวหกไร่นะครับ แล้วก็ส่วนพฤศจิกาก็จะเป็นแปลงต้นโพนะครับสิบสามไร่ นะ อ่ะ แล้วก็ของเดือนธันวาก็จะเป็นนี่แหละนี่นี่นี่ที่เห็นเนี่ยข้าวสองไร่เนี่ย มันก็จะมีเงินหมุนไปเรื่อยๆครับมีเงินหมุนเงินใช้นะครับ ผมไม่ไม่ไม่อยากทำผมทำหลายไร่แต่ว่าไม่ได้ทำทีเดียวนะครับเจ๊งก็เจ๊งไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ไหวมันไม่ใช่ข้าว ถ้าเป็นข้าวโพดก็ เนี่ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมปลูกไปสิบแปดไร่โละไปห้าไร่เหลือสิบสาม สิบสามก็ไม่ค่อยจะดีนะครับไร่ละตันคิดว่าไม่ถึงนะครับแต่ก็ลงทุนไม่ได้เยอะนะคิดว่าได้กำไรน้อยเดียวแหละ แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับดีกว่ามันปล่อยว่างมา สามสี่ เดือนนะครับ ก็มันได้กำไรหมื่นสองหมื่นก็โอเคเพราะเรามีหลายแปลงนะครับถ้ามีแปลงเดียวผมลบแล้ว นะอันนี้ประมาณนี้นะครับ ในในการตัดสินใจ การทำข้าวโพด ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทั้งปี ไม่ใช่ว่าเออมันทำได้ทั้งปีครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะทำได้ผลผลิตดีทั้งปีไม่ใช่ เนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ทำข้าวโพดทุกเดือน เกี่ยวทุกเดือนจริงๆ ไม่เชื่อถามรถเกี่ยวได้เลย เกี่ยวทุกเดือนนะครับ ไม่ใช่เดือนละไร่สองไร่นะ เดือนละสิบไร่สิบไร่สิบไร่นะครับสิบสามไร่สิบห้าไร่สิบแปดไร่ เกี่ยวทีนี่ก็อย่างน้อยก็ต้องไร่ละตันไร่ละตันนะครับ โดนฝนนะ ถ้าหน้าเนี้ยเอาถึงไหนถึงกันน่ะนะครับถึงน้ำถึงปุ๋ยเนี่ย ถึงยาเนี่ยรับรองนะครับ นี่ นะนี่ก็ถือว่า สองไร่ตรงนี้ขอสัก อย่างน้อยก็ต้องมีมีหนึ่งจุดเจ็ดนะครับหนึ่งจุดเจ็ดตันนะ ข้าวตรงนี้ก็ลงทุนก็ไม่เกินไม่เกินเจ็ดพันนะครับแปดพันนะเต็มที่ แปดพันนะครับ สองไร่นี้นะ มันข้าวสามเดือนเองอะไม่ถึงสามเดือนนะครับแปดสิบห้าวันอะ อีก ก็ทุนก็ตันนึงนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาดูว่าเจ็ดแปดร้อยโลได้เท่าไหร่นะครับกำไรสัก ห้าพันเจ็ดพันก็โอเคแล้วครับ มันไม่ได้ดูแลอะไรมากไม่ได้เดินสายน้ำหยดไม่ได้หว่านอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ปุ๋ยสักรอบนึงยายสักสามรอบสี่รอบก็จบละนะครับสองรอบหลังก็เป็นโดนละ ก็สบายแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรครับมาติดน้ำกัน ก็มีแค่นี้แหละครับข้าวทำไม่แค่นี้แหละ เอ่อจริงๆข้าวมันขั้นตอนขั้นตอนมันไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากแต่ว่า สิ่งที่ที่ยุ่งยากก็คือน้ำออกของข้าวเป็นยังไงนะครับเวลาตอนออกรวงปุ๊บน้ำน้ำเอาออกไม่ได้ไม่สูบน้ำออก เดี๋ยวพอรวงมันหนักเข้าลมมานิดเดียวมันล้มเงี้ยข้าวมันจุ่มน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือปัญหาของชาวนานะครับ ทำเยอะๆแล้วควบคุมน้ำไม่ได้มันก็จบนะ นะครับประมาณนี้เลยข้าวมันมันก็ขั้นตอนง่ายครับเป็นสิ่งที่เออมันก็ ทำแล้วมันต้องเกินไร่เกินนาจริงๆมันก็ต้องได้กำไรนะมันมันมันได้กำไรแหละมันก็แค่มีกำไรน้อยกำไรมาก นะก็ต้องดูน้ำเข้าน้ำออกให้ได้นะครับเวลาฝนตกมาตอนหว่านไปยังไม่งอกเนี่ยฝนตกมาตุ้มตุ้มตุ้มแล้วน้ำออกไม่ได้ก็ก็ต้องหว่านใหม่อยู่ดีนะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับข้าวโพดเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าพืชที่จะทนน้ำมากมายนะครับ นะประมาณนี้นะครับก็ใครสงสัยก็ติดตามต่อไปครับว่าจะทำยังไงต่อเนี่ยเห็นไหมตรงนู้นสองแปลงไทยไปแล้วประมาณสามไร่นะครับเดี๋ยวจะหว่านหกหนึ่งนะเดี๋ยวก็ยังไงก็ติดตามรับชมตอนต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ